เดี๋ยวส่วนญี่ปุ่นนะฮะมาแล้วจ้าไอ้
อะไรอะไร
US ลืมอีกแล้ว
เมาเหรอ
ไม่เมา
4-5 ส่วน Giga ค่ะลูกค้าตัวนี้เน้นใหญ่จ้ะ 1,900 บาทลูกรีวิวส่งฟรีนะ
เรือส่งฟรีนะจัดไป
เน้นใหญ่นะคะลูกค้าตัวนี้
นี่มาแล้วตัวแรก
ตัวแรกตัวไม่สั้นเกินไปนะอุ้ย
นี่
เนี่ย แบบนี้เลยลูกค้า
โอ้เลนินสีมังคุด
เห็นปะวะค่ะ พี่ตั้งกล้องนี้นี่ไปปะวะ
ไหม
เห็นขาปะลูกค้าจะได้เห็นว่ายาวแค่ไหน นี่ ก้นต่ำถอยไปหน่อยก็ได้
โอเค
เน้นใหญ่นะคะลูกค้า 1,900 บาทผ้าใหม่ด้วย
นี่เลนินสีมังคุด
ลินินเยอะ
นี่สีมังคุด
ผ้าใหม่เหมือนเดิมนะลูกค้ามันไม่ติดสั้นมากนะคะตัวนี้เน้นอวบเน้นใหญ่
นี่ก็ไม่ใหญ่มาก
ผ้าใหม่เน้นอวบ
นี่สี
ออกเล็กอ่ะน้อยนะพี่นะ
ฟ้าเลนินสีฟ้า
ผ้าใหม่นะคะลูกค้า ผ้าใหม่ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะ
ไม่อยู่แล้วดู
1,900 บาทลูกรีวิวส่งฟรีนะพี่นะ ลูกรีวิวส่งฟรีนี่แม่บ้านนะคะต่างจังหวัดออกแบบอวบๆเยอะนะพี่นะ
เลนิน
1,900 บาทเป็นคอตตอนลินินค่ะลูกค้า
เนี่ยโอ้มาอีกแล้วสีฟ้าอีกแล้วเลนิน มองเห็นปะ
เน้นอวบ นี่
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเนี่ยหนูวางทาบเอวสูงกว่าตัวเองนิดนึงนะคะเขาจะยาวไปเป็นมาประมาณแบบ6
อืม
ส่วน 7 ส่วนได้นะคะตัวนี้ไม่ติดสั้น ออกไซส์แบบยาวหน่อย
เลนินขาว
เนี่ยสีขาวไฮโซ
เนี่ยสีขาว
เป็นแบบ6 ส่วน 7 ส่วนเลยนะคะลูกค้า วางเอวสูงเลยนะใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะลูกค้า
พอนี่ เนี่ยสีขาวเลนินสีขาว
บางตัวเป็นปักอย่างนี้ทั้งตัวน่ารักมากอันนี้ปักแมงปอค่ะ น่ารัก ทรงสวยค่ะลูกค้า
นี่
ไม่สั้นเกินไป
ใส่เข้าใหญ่นิดนึง
ยาว ดูหน่อยเน้นใหญ่อยู่แล้วตัวนี้ ตัวนี้เน้นสาวอวบอยู่แล้วค่ะลูกค้ากระสอบกีก้านี้นะคะเป็นแบบเน้นสาวอวบจ้ะ
ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวกลางๆกำลังดี นะคะผ้าสวยสะอาดค่ะลูกค้า 1,900 บาท
1,900 บาทเท่านั้นเอง
ลูกรีวิวส่งฟรีจากลูกรีวิวส่งฟรีอู้หูลูกค้าจ๋า
นี่
ไม่ติดสั้นด้วยยาวออก6
ดู
ส่วน 7 ส่วนเลยถ้าจะเป็นขายาวในบางตัว บางตัวนี้เป็นขายาวได้เลยนะคะ
และราคาถูกด้วยจากไป
1,900 บาทส่งฟรีด้วยลูกรีวิวมา
เลนิน 100%
ตัวนี้ล็อตใหม่นะคะลูกค้า
เลนินซีแทนไอซีมันสีอะไร
ไม่มีค้างสีครีมสีเนื้อ
สีครีม
สีนูดอะไรว่าไป บางตัวเป็นเอวสม็อกด้านหลังนะคะข้างหน้ามันดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยสุภาพนะคะลูกค้า ยาวเยอะ ส่วนใหญ่จะยาวเลยเข่าลงไปเลยนะคะความยาวเลยเข่าลงไปจำนวนเยอะมาก ติด3ส่วนน้อยมาก ลูกรีวิวมาเลยค่ะลูกรีวิวมาเลยส่งฟรีเห็นไหม
ดูที่คุยอ่ะ ดูคนดู
ลูกรีวิวส่งฟรี
ซื้อมังคุดอีกแล้วเลนินคัตตอนผสมคัตตอน
1,900 บาทลูกค้า ให้ดูทุกตัวนะคะลูกค้าตัดสินใจได้เลยตัวนี้เน้นใหญ่นะคะเน้นสาวอวบนะคะจะมีคลาสไซส์ตัวเล็กๆไปบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะคะตัวนี้จะเน้นอวบนิดนึง
มัน ไม่อ้วกเท่าไหร่ฮะพอดีพอดี
ตัวกลางๆกำลังดี ลูกรีวิวได้เห็นทุกตัวส่งฟรีด้วยนะคะได้รับ1คนนะตัวนี้เป็นรีวิวงานล็อตใหม่ให้ของเพิ่งมานะคะลูกค้า
ไม่กี่ลูกเองมา
เนี่ยสั้นสุดละที่เห็นเนี่ย
นี่
มีวางเหนือเอวตัวเองด้วย ส่วนใหญ่จะออก6ส่วน7ส่วนนะคะลูกค้าผ้าสะอาดนี่นี่นะ
เลนินเยอะมากครับ
เนี่ยตัวนี้บางตัวเป็นคูลอดยาวได้เลยเดี๋ยวลูกค้าตัวนี้ยาวได้เลยใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะวันนี้ส่งทันนะ ส่งทัน
ก็ไม่ เห็นคอมเมนต์ ดูตรงไหน
ไม่ขึ้นหรอ
ไม่ ขึ้นแต่คนดูทุกคน
ลูกรีวิวส่งฟรีใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะลูกค้าส่งทันนะ ลูกกระสอบนี้ออกยาวเยอะนะคะลูกค้า3ส่วน4ส่วนน้อยมากๆจะออกเลยเข่าลงไปเลยนะคะ
ส่งทันนะฮะ แอปแล้วพร้อมโอนนะฮะโอนแล้วก็ส่งฟรีเลย 1วันถึง 2วัน
เรียบร้อยต้องโอนเลยนะ เราส่งตัด ตัดยอดส่งวันต่อวันได้เลยนะคะลูกค้าลูกค้าอยู่กรุงเทพและปริมณฑลสามารถส่งแก๊ปได้เลยจ้ะ
เลนินขาวนี่เลนินขาว
โชว์มั่งอ่านลีนินชมพู
นี่ขาวนี่
ลีนินเยอะค่ะลูกค้าลีนินเยอะไปลุ้นเอานะ เยอะแค่ไหนไปลุ้นเอาลูกค้าค่ะ นี่สวย
ช่วยๆทั้งนั้นเลยแม่บ้าน
สวยๆทั้งนั้นงานผ้าใหม่ลูกค้าของไม่มีค้างที่นี่
รู้มืออยู่ลูกค้าเอาไปรู้มืออยู่
ลูกค้ามารับเห็นอยู่นะของค้างอู้ไม่มี ออกทุกวันลงทุกวัน แจมแจม
ขอให้มีแรงลงก็พอ
ตัดยอดส่งให้ลูกค้าทุกวันเลยนะคะลูกค้าค่ะ ลูกรีวิวมาเลยส่งฟรีส่งฟรีค่ะ 1,900 บาทคุ้มมากที่ชั่วโมงนี้เอาราคาเบาๆไปขายนี่คือสั้นสุดในกระสอบละ สั้นสุดในกระสอบก็แค่เท่าเข่านะ น้องวางเอวสูงด้วย เอวสม็อกเอวปกติเอวซิปเอวเชือกเอวตะขอมีหมดลูกค้า
เลนินเลนิน
ใส่สบายๆนะคะลูกค้า สุภาพ 1,900 บาทลูกรีวิวส่งฟรีคุ้มมาก ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ 1,900 บาท นี่คือเล็กสุดแล้ว
สีงำเงิน งำเงินเข้ม
สีสวยสีดี
เลนิน
เนี่ยคือสั้นสุดในกระสอบ ส่วนใหญ่จะแบบ
โอ้โห
ประมาณหน้าแข้งเนอะน่ารัก
โอ้โหน่ารัก
ตัวนี้ก็ปัก
ปักรองเท้า
รองเท้าเมื่อกี้มีปักเป็นคอ นี่ปักรองเท้านะคะ เป็นลาย สวยมาก ได้ใช่แบบเพลง นี่ทรงคูลอตนะคะลูกค้า นี่ก็ลีนินอีกแล้ว เป็นเนื้อลีนิน สีเทาค่ะ เทาเข้ม ผ้าใหม่เลยตัวเนี้ย ขึ้นเงาเลยถ้ารีดอะ ลีนิน อย่างนี้ทุกวันเลยว่ะ เนี่ยลูกค้า บางตัวแทบจะเป็นขายาวอยู่แล้วนะคะ มันไม่ติดสั้นมาก ใส่แล้วดูสุภาพค่ะ คุณหลูคุณหญิงคุณนายไปเลย คุณหญิงคุณนายไปเลย ลูกรีวิวมีคนรับแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าส่งทันนะวันนี้ประมาณ130
กี่ตัวคะ
140 ตัวจำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้า 45 กิโลนะคะ
ปลายอะไรล่ะฮะปลายกิกาครับผม
ตัวนี้ป้ายกีก้าค่ะ
เลนิน
ป้ายกีก้าค่ะ
เลนินเยอะนะฮะนี่เลนินอีกแล้ว
ไล่ดูได้เลยนะ ลูกรีวิวส่งฟรีคุ้มเพราะปกติตัวนี้ไม่เหลือหรอกลูกค้าเป็นล็อตใหม่นะ
ไม่เหลือ ตัวเดียวก็หมดแล้ว
เดี๋ยวก็หมด ถ้าหนูเปิดนะ
ปู
เดี๋ยวก็หมด
ไม่เหลือ
ถ้าเราโชว์เมื่อไหร่เดี๋ยวก็หมดทันที
เลนินดำ เลนินดำ 100% ไม่แล้ว
100%
ไม่แล้ว
100% มันคนเดียวนะ ดูไม่เป็นหรอกกี่เปอร์เซ็นต์ลูกค้า แต่ลีนินเยอะนะคะ ผ้าใหม่ปนแบรนด์อยู่แล้วลูกค้าไปลุ้นแบรนด์เอาเลย บางตัวเป็นสม็อกข้างนะ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ ติดยาวเยอะไม่ติดสั้น ตัวนี้เหมาะกับแบบสุภาพใส่สุภาพ
สุภาพสุภาพ
แม่บ้านขายดีเนี่ยตัวนี้ก็ลีนินเหมือนกันสีกรมค่ะ
เนี่ยสั่นสุดอย่างนี้
สั้นสุดแค่เท่าเข่า ส่วนใหญ่จะยาว6ส่วน7ส่วนนะคะ ลูกค้าดู
รับลูกรีวิวแจ้งได้เลยครับ
ลูกรีวิวส่งวันนี้นะ ลูกค้าติดแบรนด์อยู่แล้วนะ ติดแบรนด์อยู่แล้วนะคะ แน่นอน แบรนด์ สีชมพูน่ารักมาก หวานมากลูกค้าดู เนี่ย
1,900ครับผม
1,900 บาท ลูกรีวิวส่งฟรีได้เห็นทุกตัวนะคะ ลูกค้านับได้เลยในไลฟ์นะคะ ติดตัวนี้ติดอวบนะ ติดสาวอวบนะคะ
20 กว่า
1,900 บาท อยากลงทุนเบาๆ อยากลองขายลูกค้าขายตัว 70-80 ได้เลยนะคะ
นี่เลย จัดไป
ตัวนี้คือผ้าสวยนะ
ไม่ด้วยลูกค้าโอเคเลย
ไม่ต้องคัดทิ้งลีนินเยอะ ตัวนี้ด้วยนะหน้ารีพับบิกลีนินด้วย เนี่ย อันนี้คือไซส์เล็กสุดละ จะมีติดไซส์เล็กอะน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นสาวอวบนะคะ ป้ายนี้ ตัวนี้เป็นกีกา
อวบกลางๆฮะไม่ใช่อวบมากนะฮะ
อวบกลางๆกำลังดีลูกค้าติดซิก่อน น้องวางเอวสูงให้เลยพี่ดูความยาวว่าความยาวเขาไม่สั้นมากนะคะ จะเลยเข่าลงไปจะเป็นส่วนใหญ่ ตัวนี้เป็นปักอีกแล้วเนี่ยเป็นปักๆอย่างเงี้ยน่ารักมาก
ชุด
ปัก 3-4 ตัวแล้วนะ
ลี ลีแบรนด์เยอะอยู่แล้ว
งานน่ารักมากงานสวยมาก
อยากให้ดูสภาพ ไม่ดูแบรนด์
ดูสีดูลายดูทรงไปก่อนแบรนด์ยังไม่ต้องลุ้นนะลูกค้าผ้าสวยจริงๆนะ เนี่ยน้องวางเลย
สภาพโอเคเลยใหม่มาก
เอวตัวเองเห็นไหมแล้วนางยาวแบบแทบจะแบบตะตุ่มอยู่แล้ว สวยนะคะมีเนื้อเหมือนผ้าไหมเลย
ดู น่ารักน่ารัก
เนื้อเหมือนผ้าไหมเลย ยาว
นี่สี่ตัว
ผู้ชายก็ใส่ได้นะ น้องพายังใส่เลยป้าย
นี่ ขวาอยู่ไหน
สวยมาก
ขวา
อ่ะโอเครับลูกรีวิวแจ้งได้เลยค่ะพี่ 1,900 บาทส่งฟรีขอบคุณค่ะ